สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องเมนมาหยังมื้อนี้ฮะ เมนมาหยังลูก ฮะ เมน มาหยัง
มาเล่น
มาเล่น โอ้ คนบ่มีเวียกตัวนี้ น้องเมนนี่คนบ่มีเวียกตัวนี่ บ่ <laughs> โอ้ ตัดทรงผมใหม่หล่อๆ เว้ย โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC ที่ฮักแพงทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสะไภ้อุบลอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศยามเช้าๆ เนาะ แดดออกจักหน้อย ได้ยินเสียงนกเสียงหยังฮ้องเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตามธรรมชาติเนาะ ป่าเขาลำเนาไพรเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาสวนพี่น้อง มาสวนมัน สวนมันที่ว่าแม่น้องเมย์ปลูกไปเนาะ มื้อก่อนสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าสวนมันที่แม่น้องเมย์ปลูกไปหลังจากได้อายุประมาณ 10 กว่ามื้อแล้ว สิเป็นจั่งใดเนาะ สิงามบ่ หรือว่าตายบ่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าช่วงที่ว่าแม่น้องเมย์ปลูก ฝนยังบ่ทันตกเนาะ แต่ว่าก็ดีพี่น้อง เพราะว่าปลูกไปได้ประมาณมื้อหนึ่ง ฝนก็ตกให้เลยเนาะ โอ้ ถือว่าโชคดีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เหมาะเจาะกับโอกาสพอดีเลย เพราะว่าปลูกแล้วฝนก็ฮำให้เนาะพี่น้อง สิเป็นสองฝั่ง อันนี้ทางนี้สิจ่งหม่องทางรถลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เดี๋ยวจะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสองฝั่งทางเนาะ ทางนี้สิปลูกแล้วก่อน ฝั่งทางนี้สิปลูกแล้วทีหลังเนาะพี่น้อง เพราะว่าปลูกฝั่งนี้แล้ว เฮากะฝนก็ตกลงมา ตัวนี้ก็มาปลูกทีหลัง ก็เลยทางนี้ก็สิขึ้นช้าแหน่จักหน่อย แต่ก็งามพี่น้อง ถือว่าสมบูรณ์ บ่ผิดหวังพี่น้อง เฮ็ดให้ ลำมันพอดีขึ้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าปลูกแล้วก็ฝนห้ำให้เนาะพี่น้อง ฝนห้ำฝนห้วยให้เพิ่นว่า ถือว่าโอ้ดีแฮง เหมาะเจาะกับโอกาสพอดีเลยเพิ่นว่า โอ้ย เจ้าคือคักแท้พ่อใหญ่รถไถจนว่าเนาะ โอ้ ของเจ้านี่พอดีเลยซั่น ฝนตกให้พอดีเลยซั่น สิเป็นเนื้อที่ประมาณ 11 ไร่เนาะพี่น้อง นี่รวมๆ กันแล้วก็สิประมาณ 12 ไร่เนาะพี่น้อง เพราะว่าสิอยู่ฝั่งทางทางนั้นก็สิมีประมาณไร่กว่าเนาะ ปีนี้เป็นปีแรกเนาะพี่น้องที่ว่าแม่น้องเมย์ได้มาเช่าที่หม่องนี้เนาะ สิเป็นหม่องใหม่พี่น้อง บ่แม่นที่ 2 ปีที่แล้วเนาะ สิเป็นหม่องหนึ่งอีกเนาะ อันนี้สิเป็นหม่องใหม่ หม่องนี้ยังสิบ่ทันมีไผเฮ็ดมาหลายปี กะ 4-5 ปีก็ว่าได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าหม่องนี้เพิ่นเคยปลูกมันปลูกอ้อยหลายอย่าง แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ได้ผลพี่น้อง บางคนก็ โอ้ย มันปลูกมันนี่บ่ได้ เพิ่นว่าเฮ็ดให้มันตาย เพิ่นว่ามันเน่ามันอิหยัง เพราะว่ามันสิเป็นข้างหลังแม่น้องเมย์มันสิเป็นเลิงน้ำพี่น้อง หม่องกอไผ่นี่เนาะ มันสิเป็นเลิงน้ำ เวลาหน้าฝนมันสิเฮ็ดให้น้ำขังพี่น้อง เฮ็ดให้น้ำขัง แล้วก็สิเฮ็ดให้มันตาย ถ้าปลูกมัน ก็เลยจ่งทางไว้กลางเนาะ สิเป็นสองฝั่งเนาะพี่น้อง เวลาเฮาลงมาเอาฝุ่นเอาฮอยหรือว่ามาเสริม ให้อาหารเสริมมันก็ เฮาก็ใส่ฝุ่นใส่เฟอะมันนี่ล่ะพี่น้อง ก็สิจ่งร่องทางรถ แล้วก็สิเป็นร่องน้ำนำ จ่งร่องน้ำให้มันลงไปทางล่างเนาะ เวลาฝนตกมาก็สิบ่เฮ็ดให้เซาะคูมันขาดปานใดเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดขวางเลยก็สิเฮ็ดให้คูมันขาดหลาย เสียหายหลายเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ก็เลยจ่งร่องน้ำให้นำ ก็สิไหลลงสู่ข้างล่างพุ้นละ <laughs> น้องเมด <laughs> เพิ่นมานำเนาะมื้อนี้ น้องเมดกับข้าวแห้ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างเบิ่งเนาะ ว่าอุดมสมบูรณ์ส่ำใด ได้ผลส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลยพี่น้อง กล้องก็สิบ่ชัดบ่งามปานใดเนาะพี่น้อง ขออภัยนำหลายๆ เนาะ อันนี้ก็เริ่มสวยแล้วเนาะพี่น้อง เริ่มมีแดดออกมาแหน่แล้วเนาะ มากับบ่าวเฮยลาวพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมาฉีดฮอร์โมนเนาะ ให้อาหารทางใบหรือว่าปุ๋ยอีออนเพิ่นว่าเนาะ อันนี้ฝั่งนี้เนาะ ที่ว่าแม่น้องเมย์ว่าปลูกนำหลังเนาะ ปลูกกะบ่ลื่นกันหลายมื้อ ลื่นกันมื้อเดียวเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อปลูกมื้อแรกนี่ มายกช่วงบ่ายเนาะพี่น้องก็สิได้มาปลูกเนาะวันที่ 17 เมษายนเนาะพี่น้องเนาะปีนี้สิปลูกล่าช้ากว่าทุกๆปีพี่น้อง เพราะว่านี่ก็สิได้10กว่ามื้อเนาะเป็นเวลา17วันเนาะพี่น้องอาจสิว่าได้เนาะ17วันได้อยู่บ่ฮะ <laughs> ปลูกวันที่17เนาะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้ก็สิเป็นวันที่2พฤษภาแล้วเนาะที่ว่าแม่น้องเมย์สิมาอัปเดตให้เบิ่งนี่เนาะว่า อุดมสมบูรณ์บ่ เนี่ย เนาะพี่น้องถือว่าก็ได้ผลดีเนาะเพราะว่าสิแตกหน่อแตกแหนงขึ้นมา สองแหนงสามแหนงก็ถือว่าใส่ได้เนาะเสียหายบ่หลายพี่น้อง ก็สิมีสามแหน่เล็กๆน้อยๆที่ว่า เพิ่นปักผิดแน่เอาหัวลงแน่แล้วก็ปักบ่แน่นแน่นะพี่น้อง ก็หลายคนเนาะพี่น้องเป็น ห่วยมันเป็น9คน10คนพุ่นละพี่น้องแม่นละ มีแต่พี่ๆน้องๆกันเองเนาะมาปลูกเนาะ อายุก็สิได้10กว่ามื้อแล้วที่ว่าปลูกมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโอ้ บ่ผิดหวังพี่น้อง อันนี้เด็กอายุครบ10กว่ามื้อเฮาก็มาให้ อาหารเนาะมาใส่ฝุ่นใส่หยังเนาะพี่น้อง ฝั่งนี้สิเป็นปลูกน้ำหลังลื่นกันมือหนึ่งแต่ก็งามพี่น้อง ถือว่าบ่ ผิดหวังคือกันเนาะ ได้สมใจพอดี <laughs> ฝนตกลงมาให้พอดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิปลูก น้ำหลังกันมือหนึ่งนี่ละลื่นมือกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็น ฝั่งน้ำผุ่นก็สิเป็นไหลเศษเนาะเพิ่งปักเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะพี่น้องก็ยังสิบ่เฮ็ดให้ยังบ่ทันให้มีใบขึ้นเนาะพี่น้อง แต่ว่า บ่เสียหายหลายพี่น้องได้สามเล็กๆน้อยๆเท่านั้นละ แล้วเพิ่นว่า เพราะว่า เพิ่นมาแต่เช้ามืดพุ่นเนาะพี่น้อง แล้วทั้งสองฝั่งแล้วเพิ่นว่าที่ว่าเพิ่นมา พ่นฮอร์โมนเนาะ เอาบาดนี้เอาคักปันยัง น้องเมธอยู่รถพี่น้องเพราะว่ารถบ่ได้ล็อกล้อ เฮ็ดหยังละบาดนี้ <laughs> อยู่ไปอยู่มารถก็ไหลทีละบาดนี้
ม่วนบ่
บ่ได้เข้าเกียร์ไว้
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
เฮือนป่าหยัง
ป้าเฮือนป้าพิน ใส่ยังจักอัน ทางนี้ใส่สิมีทางนี้นะ เจ้าสิปักใส่ในใส่ ปักใส่ที่บ่ขึ้น ที่ใบหน่อยๆนะบ่ มันยัง 10 กว่าอัน ที่เมื่อวานนี่เจ้าผัดบ่เอามานำในกระสอบนะ มันพุ่นน่ะ ลำมันเอามาสามเนาะพี่น้อง
น่าก็อยากไปนำ
บางต้นก็สิ ลำมันสิบ่สมบูรณ์เนาะ ส่วนหน่อย หน่อยที่สุด <laughs> บ่แม่นส่วนหลายเนาะ
ยังขากล่อง
โดยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สะไภ้อุบลกะสิขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใดกะ ยังงามอยู่พี่น้อง ถือว่าใช้ได้พอสมควรเนาะ สิกลับแล้วพี่น้อง เพราะว่านี่ก็เพิ่นมาพ่นฮอร์โมนหรือว่ามาใส่นี่ก็แล้วแล้วเนาะ อาหารทางใบเนาะ โดยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สะไภ้อุบลก็สิขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะไภ้อุบลในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะ น้องเมธครับ สวัสดีครับ เมธหันมาสิ ผู้ติดตามเนาะ บริการส่วนตัว แม่น้องเมย์เนาะ ไปนำตลอด ไปไสก็ไปนำตลอดเนาะ บ่เคยห่าง มีแต่สิไปนำอีแม่เนาะ อย่างเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอิ้นว่าบริการส่วนตัว <laughs> โดยเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดีพ่อแม่พี่น้อง